ครั้งที่ 400
ข้อความต่อไป วัตถุแห่งความโกหกเป็นส่วนแห่งอิริยาบถเป็นไฉน ท่านผู้ฟังนั่งนอนยืนเดินเป็นปกติ ขอให้ทราบว่า แม้อิริยาบถ ก็เป็นวัตถุแห่งความโกหกได้ วัตถุแห่งความโกหกเป็นส่วนแห่งอิริยาบถเป็นไฉน ภิกษุบางรูปในศาสนานี้ มีความปรารถนาลามก อันความปรารถนาครอบงำ ประสงค์จะให้เขาสรรเสริญ ดำริว่า ประชุมชนจะสรรเสริญเราโดยอิริยาบถอย่างนี้ จึงสำรวมเดิน สำรวมยืน สำรวมนั่ง สำรวมนอน มุ่งเดิน มุ่งยืน มุ่งนั่ง มุ่งนอน เดินเหมือนภิกษุมีสมาธิ ยืนเหมือนภิกษุมีสมาธิ นั่งเหมือนภิกษุมีสมาธิ นอนเหมือนภิกษุมีสมาธิ ย่อมเป็นเหมือนดังเจริญฌานต่อหน้าพวกมนุษย์ ความเริ่มตั้ง ความตั้ง ความสำรวมอิริยาบถ ความเป็นผู้สยิวหน้า ความโกหก กิริยาโกหก ความเป็นผู้โกหก เห็นปานนี้ ท่านกล่าวว่า วัตถุแห่งความโกหกเป็นส่วนแห่งอิริยาบถ เพราะอะไรคะ เพราะว่าส่วนมาก ยังไม่ได้ศึกษาให้เข้าใจชัดเจนทั้งในเรื่องของการอบรมเจริญสมถภาวนา และในเรื่องของการเจริญวิปัสสนาภาวนา อย่างบางท่านเนี่ยค่ะ เห็นคนที่มีปกติเจริญสติปัฏฐาน ไม่เข้าใจเลยนะคะ คิดว่าคนนี้ ไม่ได้ปฏิบัติธรรมะ แต่ตรงกันข้ามนะคะ เห็นอีกคนหนึ่งนั่งนิ่ง หลับตา นาน สักประเดี๋ยวก็อาจจะโงกง่วง ก็บอกว่าญาณแก่แล้ว นี่เป็นความเข้าใจถูกหรือเป็นความเข้าใจผิด เมื่อต้องการคำสรรเสริญ เพราะว่ามีผู้ที่เข้าใจผิดอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุให้บุคคลที่มุ่งลาภ กระทำอิริยาบถซึ่งเป็นวัตถุแห่งความโกหก ข้อความต่อไปมีว่า วัตถุแห่งความโกหกเป็นส่วนแห่งการพูดอิงธรรมะเป็นไฉน ภิกษุบางรูปในศาสนานี้ มีความปรารถนาลามก อันความปรารถนาครอบงำ มีความประสงค์จะให้เขาสรรเสริญ ดำริว่า ประชุมชนจะสรรเสริญเราด้วยการพูดอย่างนี้ จึงกล่าววาจาอิงอริยธรรม คือพูดว่า สมณะที่ใช้จีวรเห็นปานนี้มีอานุภาพมาก สมณะที่ใช้บาตรเห็นปานนี้ ใช้ภาชนะโลหะเห็นปานนี้ ใช้ธรรมกรกเห็นปานนี้ ใช้ผ้ากรองน้ำเห็นปานนี้ ใช้ลูกดาลเห็นปานนี้ ใช้รองเท้าเห็นปานนี้ ใช้ประคตเอวเห็นปานนี้ ใช้สายโยกเห็นปานนี้ มีอานุภาพมาก และพูดว่า สมณะที่มีพระอุปัชฌายะเห็นปานนี้ มีอานุภาพมาก สมณะที่มีพระอาจารย์เห็นปานนี้ มีพวกร่วมพระอุปัชฌายะเห็นปานนี้ มีพวกร่วมพระอาจารย์เห็นปานนี้ มีพวกมีไมตรีกันเห็นปานนี้ มีมิตรที่เห็นกันมาเห็นปานนี้ มีมิตรที่คบกันมาเห็นปานนี้ มีสหายเห็นปานนี้ มีอานุภาพมาก และพูดว่า สมณะที่อยู่ในวิหารเห็นปานนี้ มีอานุภาพมาก ผู้อยู่ในเพิงมีหลังคาแถบเดียวเห็นปานนี้ ผู้อยู่ในเรือนโล้นเห็นปานนี้ ผู้อยู่ในถ้ำเห็นปานนี้ ผู้อยู่ในกุฎีเห็นปานนี้ ผู้อยู่ในเรือนยอดเห็นปานนี้ ผู้อยู่ในป้อมเห็นปานนี้ ผู้อยู่ในโรงเห็นปานนี้ ผู้อยู่ในที่พักเห็นปานนี้ ผู้อยู่ในโรงฉันเห็นปานนี้ ผู้อยู่ในมณฑปเห็นปานนี้ ผู้อยู่ที่โคนต้นไม้เห็นปานนี้ มีอานุภาพมาก อันหนึ่ง ภิกษุผู้ก้มหน้ากว่าคนที่ก้มหน้า ผู้สยิวหน้ากว่าคนสยิวหน้า ผู้โกหกกว่าคนที่โกหก ผู้พูดมากกว่าคนพูดมาก ผู้ที่คนอื่นสรรเสริญตามปากของคน กล่าวถ้อยคำอันปฏิสังยุตด้วยโลกุตระและนิพพานเช่นนั้น อันลึกซึ้งละเอียดที่วิญญูชนปิดบัง ว่า สมณะนี้ได้วิหารสมาบัติอันสงบเห็นปานนี้ ความสยิวหน้า ความเป็นผู้สยิวหน้า ความโกหก กิริยาที่โกหก ความเป็นผู้โกหกเห็นปานนี้ ท่านกล่าวว่าวัตถุแห่งความโกหกเป็นส่วนแห่งการพูดอิงธรรมะ สารพัดที่จะอ้างอิงไปนะคะ ที่จะให้เกิดความเลื่อมใส แม้แต่การใช้จีวร การใช้ภาชนะโลหะ การใช้รองเท้า หรือว่า มีพระอาจารย์เห็นปานนี้ มีพระอุปัชฌายะเห็นปานนี้ มีพวกมีไมตรีกันเห็นปานนี้ มีมิตรเห็นกันมาเห็นปานนี้ อยู่ในวิหารเห็นปานนี้ อยู่ในถ้ำเห็นปานนี้ อยู่ในกุฏิเห็นปานนี้ อ้างทำไมคะเนี่ย เพื่อให้เกิดความเลื่อมใส เพราะฉะนั้นวัตถุแห่งความโกหกเป็นส่วนแห่งการพูดอิงธรรมะเนี่ยค่ะก็ด้วยเหตุที่ภิกษุบางรูปในศาสนานี้มีความปรารถนาลามกอันความปรารถนาครอบงำมีความประสงค์จะให้เขาสรรเสริญ ดำริว่าประชุมชนจะสรรเสริญเราด้วยการพูดอย่างนี้จึงกล่าววาจาอิงอริยธรรม กล่าวถ้อยคำอันปฏิสังยุตด้วยโลกุตระและนิพพานเช่นนั้น อันลึกซึ้งละเอียดที่วิญญูชนปิดบัง ถ้าเป็นคนฉลาดจริงๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องประกาศหรือว่าจะต้องอ้างว่าเป็นผู้ที่ได้บรรลุเป็นพระอริยเจ้านะคะเพราะเหตุว่าไม่เกิดประโยชน์อะไรกับผู้ฟังเลยแต่ควรที่จะได้อนุเคราะห์เกื้อกูลให้ผู้ที่สนใจในธรรมะได้ประพฤติปฏิบัติในทางที่ถูกในทางที่จะทำให้รู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ สำหรับผู้ที่ยังไม่ใช่พระโสดาบันบุคคล เมื่อมีความยึดถือสภาพธรรมะเป็นตัวตน ก็ทำให้เกิดการพูดคลาดเคลื่อนผิดจากความเป็นจริงได้ แม้แต่การกระทำเนี่ยค่ะ ก็เป็นไปในลักษณะของ การเท็จหรือหลอกลวง เช่นข้อความในขุททกนิกายมหานิเทศ ปุราเพทสุตตนิเทศที่10ข้อ397ซึ่งมีข้อความว่าการเท็จหรือหลอกลวงบุคคลอื่น ให้เกิดความเข้าใจผิดให้เกิดความเลื่อมใสนั้น มีด้วยประการต่างๆเช่น ด้วยการใช้ปัจจัยที่เศร้าหมองเช่นจีวรเป็นต้น เพื่อให้เกิดความเลื่อมใส โดยแท้จริงแล้วเนี่ยค่ะก็ยังมีความยินดีพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ แต่เมื่อจะหลอกหรือว่าเท็จที่จะให้คนอื่นเห็นเป็นอีกอย่างหนึ่ง จึงใช้เสื้อผ้าบ้างหรือว่าปัจจัยบ้างที่เศร้าหมองเพื่อที่จะให้เกิดความเลื่อมใส นั่นก็มีใช่ไหมคะ หรือแม้แต่อิริยาบถนั่งนอนยืนเดิน เพื่อที่จะให้บุคคลอื่นเลื่อมใสก็สำรวมนั่ง สำรวมนอนสำรวมยืนสำรวมเดินโดยอาการที่ให้เห็นว่าขณะนั้นกำลังเป็นสมาธิหรือว่ากำลังเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมะ หรือด้วยถ้อยคำพูดที่อิงธรรมะ เช่นอ้างอุปัชฌาย์อาจารย์บ้าง อ้างมิตรสหายผู้คุ้นเคยบ้าง หรือว่าอ้างหมู่คณะบ้าง อ้างสถานที่ต่างๆที่สงบเงียบบ้าง หรือแม้แต่เพียงทำหน้าเฉยๆ เพื่อให้คนอื่นเลื่อมใสก็ได้ ไม่ยิ้มไม่หัวเราะไม่สนุกสนานไม่รื่นเริงไม่เป็นปกติธรรมดา เพราะเข้าใจว่าถ้าเป็นผู้ที่มีหน้าเฉยๆหมายความว่าเป็นผู้ที่ไม่มีกิเลส เพราะฉะนั้นเวลาที่จะให้คนอื่นเห็นว่าเป็นผู้ที่ไม่มีกิเลสก็ไม่ยิ้มไม่หัวเราะไม่เป็นปกติ แต่แม้แต่ลักษณะของหน้าตาเนี่ยค่ะก็ยังเป็นการเท็จการลวงบุคคลอื่นสำหรับผู้ที่ยังมีกิเลสได้ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะคะว่าเรื่องของกิเลส ที่จะลวงบุคคลอื่น หรือแม้แต่ตัวเองก่อน ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะการไม่รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง ถ้าได้ประจักษ์ในสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ซึ่งต้องเป็นผู้ที่มีปกติจริงๆที่จะระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมที่เกิดปรากฏเพราะมีเหตุปัจจัยจริงๆจึงทำให้เกิดสภาพธรรมะนั้นๆขึ้นได้ ถ้าเป็นผู้ที่รู้หนทางจริงๆนะคะก็เป็นผู้ที่มีปกติระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏในขณะนั้น ถ้าประจักษ์ในหนทางที่จะทำให้รู้แจ้งอริยสัจธรรม ก็ไม่ลวงตนเองและก็ไม่ลวงบุคคลอื่นด้วย ในขุททกนิกาย ทวยตานุปัสสนาสูตร มีข้อความที่ แสดงให้เห็นว่า เมื่อไม่รู้แจ้งสภาพธรรมะตามความเป็นจริง จึงเข้าใจสภาพธรรมะผิดคลาดเคลื่อน และก็ทำให้ เป็นบุคคลที่ ยังมีกิเลสที่ทำให้กล่าวเท็จได้ ทวยตานุปัสสนาสูตร เป็นสูตรที่ยาวแต่ว่ามีข้อความที่มีประโยชน์มาก เพราะฉะนั้นก็จะขออ่านทั้งสูตรทีเดียว ทวยตานุปัสสนาสูตรที่12มีข้อความว่า ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณบุพพาราม ปราสาทของวิสาขามิคารมารดาใกล้พระนครสาวัตถี ก็สมัยนั้นแล เมื่อราตรีเพ็ญมีพระจันทร์เต็มดวง ในวันอุโบสถที่15ค่ำ พระผู้มีพระภาคอันภิกษุสงฆ์แวดล้อมประทับนั่งอยู่ในอัปโภกาส ทรงชำเลืองเห็นภิกษุสงฆ์สงบนิ่ง จึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ถ้าจะพึงมีผู้ถามว่า จะมีประโยชน์อะไร เพื่อการฟังกุศลธรรมอันเป็นอริยะ เป็นเครื่องนำออกไป อันให้ถึงปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้แก่ท่านทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงตอบเขาอย่างนี้ว่า มีประโยชน์เพื่อรู้ธรรมะ เป็นธรรมะสองอย่างตามความเป็นจริง ถ้าจะพึงมีผู้ถามว่า ท่านทั้งหลายกล่าวอะไรว่าเป็นธรรมะสองอย่าง พึงตอบเขาอย่างนี้ว่า การพิจารณาเห็นเนืองเนืองว่านี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ข้อที่หนึ่ง การพิจารณาเห็นเนืองเนืองว่า นี้ทุกขานิโรธะ นี้ทุกขานิโรธะคามินีปฏิปทา นี้เป็นข้อที่สอง ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้พิจารณาเห็นธรรมะเป็นธรรมะสองอย่างโดยชอบเนืองเนืองอย่างนี้ เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ พึงหวังผลสองอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งคือ อรหัตผลในปัจจุบันนี้ หรือเมื่อยังมีความถือมั่นเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามี ถ้าท่านผู้ฟังจะพิจารณาพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าการพิจารณาเห็นเนืองเนืองว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัย การพิจารณาเห็นเนืองเนือง ระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมหรือรูปธรรมก็ได้ ตรงลักษณะนั้นนิดเดียว ขณะนั้นนะคะเป็นการรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง แล้วก็ทีละนิดทีละนิดเนี่ยนะคะท่านจะไม่ทราบเลยว่าเป็นประโยชน์จริงๆที่ตรงลักษณะของสภาพธรรมะที่เกิดขึ้น เพราะเหตุปัจจัยตามความเป็นจริง และเวลาที่จะประจักษ์แทงตลอดที่จะดับเยื่อใยการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตนก็ชั่วขณะนิดนึงนั่นแหละ แต่ว่าเป็นปัญญาที่ได้อบรมเจริญสมบูรณ์จนสามารถที่จะละและแทงตลอดในลักษณะที่เกิดดับไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์บุคคลของสภาพธรรมะตามปกติที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย และท่านผู้ฟังก็จะเห็นได้นะคะว่า พระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าการพิจารณาเห็นเนืองเนือง แสดงถึงการพิจารณาสภาพธรรมะที่เกิดปรากฏเป็นปกติ กำลังเห็นเนี่ยค่ะ เป็นปกติอย่างนี้พิจารณาเสีย เนืองเนือง กำลังได้ยินเป็นปกติ พิจารณาเสียเนืองเนือง กำลังกระทบเย็นหรือร้อนอ่อนหรือแข็ง เป็นลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมเท่านั้น ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนพิจารณาเสียระลึกรู้เสียเนืองเนือง ถ้าเกิดโกรธไม่พอใจขึ้น ช่วยไม่ได้นะคะห้ามไม่ได้เป็นสภาพธรรมะที่เป็นจริงมีจริง เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย พิจารณาเสียเนืองเนือง เพื่อจะละการยึดถือสภาพของความโกรธนั้น ว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ถ้ามีความเพลิดเพลินยินดีเกิดขึ้นทางตาหรือทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เป็นของจริงนะคะพิจารณาเสียเนืองเนืองเท่านั้นเองค่ะไม่มีหนทางอื่นเลย นอกจากให้ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่เกิดปรากฏตามปกติตามเหตุปัจจัยเนืองเนือง และเวลาที่ ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยนะคะจะทราบได้จริงๆว่าที่ยังละไม่ได้ดับไม่ได้ยังไม่แทงตลอดยังไม่ประจักษ์ความเกิดดับของนามธรรมและรูปธรรม ก็เพราะเหตุว่าความยินดีพอใจ ยังมีแฝงอยู่ ในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมที่กำลังปรากฏในขณะนั้น แต่ถ้าเป็นข้อปฏิบัติที่ถูก การรู้เพิ่มขึ้นในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมนั้นจะทำให้ละความไม่รู้ละเยื่อใยที่เคยยึดถือนามธรรมและรูปธรรมนั้นว่าเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคล แต่ถ้าไม่ใช่ข้อปฏิบัติที่ถูกไม่สามารถที่จะทำให้ละได้เลย ขอเล่าถึง ชาวต่างประเทศท่านหนึ่ง ซึ่ง มีความรู้บ้างในเรื่องพระพุทธศาสนา มีศรัทธามากที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมะ แต่ว่ามีความเข้าใจว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมะนั้นเป็นเรื่องที่ผลจะเกิดขึ้นโดยไม่ยาก เพราะฉะนั้นเมื่อทราบว่าอะไรเป็นนามธรรมอะไรเป็นรูปธรรม ภายในวันนั้นน่ะนะคะก็พยายามที่จะระลึกรู้เป็นนามธรรมเป็นรูปธรรม จนกระทั่งจิต ไม่ไปนึกถึงอย่างอื่นเลย ในขณะนั้นก็เกิดความตกใจกลัวขึ้นมาว่าพรุ่งนี้คงจะถึงนิพพานแล้ว รวดเร็วนะคะ แต่ไม่ใช่หนทางที่ถูก ถ้าหนทางที่ถูกจะตกใจทำไม และการตกใจกลัวเนี่ยค่ะเป็นเครื่องพิสูจน์ปรากฏเยื่อใยที่เหนียวแน่นของกิเลส กลัวอะไรกลัวว่าพรุ่งนี้จะถึงนิพพาน เพราะฉะนั้นไม่อยากจะถึงเลยขณะนั้น คือกิเลสที่ เหนียวแน่นทีเดียวนะคะแต่ไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็ออกมาในรูปของการกลัวที่จะบรรลุนิพพาน ท่านผู้ฟังซึ่งมีปกติเจริญสติปัฏฐาน กลัวไหมคะ ที่จะบรรลุนิพพาน ไม่ใช่ว่าจะบรรลุได้โดยง่ายนะคะ ท่านจะต้องสอบสวนเทียบเคียงพิจารณาอย่างละเอียดว่าความรู้ในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมในขณะนี้ สติเกิดระลึกรู้ทางตาบ้างไหมทางหูบ้างไหมทางจมูกบ้างไหมทางลิ้นบ้างไหมทางกายบ้างไหมทางใจบ้างไหม รู้ไม่มากเพียงนิดเดียวแล้วหมดไป จะมีเยื่อใยความต้องการตัวตนที่อยากจะให้สติเนี่ยอยู่นานๆที่นามหนึ่งนามใดรูปหนึ่งรูปใดเกิดแทรกบ้างไหม นี่เป็นเรื่องจริงนะคะซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่ละเอียดและก็รู้ด้วยว่าความยินดีความยึดมั่นความผูกพันความเป็นตัวตนนั้นอยู่ที่ไหนก่อนที่จะละหรือดับกิเลสเป็นสมุจเฉทได้ แต่โดยมากเนี่ยค่ะไม่เห็นตัณหาซึ่งเป็นสมุทัย ในขณะนั้นนะคะเพราะมีหลายท่านทีเดียวที่บอกว่า สติไม่ค่อยเกิด เวลาเกิดก็น้อยอยู่ไม่ค่อยนาน ไม่ใช่เป็นเรื่องรู้ลักษณะของนามธรรมในขณะนั้น แต่ละลักษณะโดยตลอดสืบต่อกันเพราะเวลาที่ หลงลืมสติก็เดือดร้อนไม่รู้ว่าแม้ขณะนั้นนะคะ ลักษณะของการหลงลืมสติก็เป็นเพียงนามธรรมชนิดหนึ่ง นี่ก็เป็นเรื่องที่ ต้องอาศัยการพิจารณาไตร่ตรอง เป็นผู้ที่ตรงต่อตัวเอง ตรงต่อสภาพธรรมะตามความเป็นจริงและถ้าระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม ว่า นี้ทุกข์ก็จะทำให้เห็นว่านี้ทุกขะสมุทัยด้วย แต่เวลานี้บางท่านเนี่ยนะคะพูดถึงทุกข์ ทุกข์มากเหลือเกินในชีวิตนี้ก็มีแต่ทุกข์ ถามว่าอะไรเป็นทุกข์มากเหลือเกินตอบไม่ถูก ซึ่งความจริงทุกขลักษณะ หมายความถึงการเกิดขึ้นและดับไป ของนามธรรมแต่ละชนิดรูปธรรมแต่ละชนิด กำลังเห็นในขณะนี้เป็นทุกข์เพราะเกิดดับ การได้ยินเป็นทุกข์เพราะเกิดดับ นี้ทุกข์ไม่ใช่ทุกข์อื่น เพราะฉะนั้นให้ทราบว่านี้ทุกข์ที่พระผู้มีพระภาคตรัสนั้นไม่ใช่ขณะอื่นไม่ใช่เรื่องอื่นแต่เป็นสภาพธรรมะตามปกติที่กำลังปรากฏในขณะนี้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ แม้แต่พระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่านี้สมุทัย ก็ไม่ใช่ขณะอื่นนะคะ ขณะที่แฝงอยู่ขณะที่ยินดีพอใจ ในนามธรรมในรูปธรรมหรือในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยนั่นคือ นี้สมุทัย ตราบใดที่ยังมีอยู่สังสารวัฏ ดับไม่ได้ ถ้ายังมีความยินดีพอใจยึดถือนามธรรมและรูปธรรม ไม่ประจักษ์ว่าเป็นแต่เพียงสภาพธรรมะแต่ละชนิด ให้ทราบได้ว่า ยังมีอยู่ ยังทำให้เป็นสังสารวัฏ เกิดดับสืบต่อวนเวียนไป เพราะเหตุว่า ยังไม่ได้ดับสมุทัยเป็นสมุจเฉทเป็นลำดับขั้น